สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ช่วงนี้กรมบัญชีกลางเตรียมการแล้วนะครับเตรียมที่จะจ่ายเงินอสม ในเดือนมีนาคมสองรายการนะครับซึ่ง เมื่ออสมส่งรายงานเดือนแล้วในวันสิ้นเดือนของเดือนกุมภาพันธ์หกสิบสี่นะครับทางเจ้าหน้าที่ระดับพื้นที่หน่วยบริการในพื้นที่ก็จะเริ่มกดระบบสำหรับกดยืนยันผลงานอสมและกดเบิก ต่อไประดับอำเภอก็จะกดเบิกให้ต่อไประดับจังหวัดก็จะกดเบิกต่อไปสำนักงาน กรมส่งเสริมบริการ กรมส่งเสริมสนับสนุนบริการสุขภาพก็จะกด กดรายละเอียดในระบบคอมพิวเตอร์ไปส่งตรงไปยังกรมบัญชีกลาง หลังจากนั้นประมาณวันที่เก้าที่สิบนะกรมบัญชีกลางก็จะเริ่ม วันที่แปดนะวันที่แปดที่เก้าเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของกรมบัญชีกลางแล้วกดทำระบบ กดทำระบบ และในที่สุดสิบห้ามีนาคมก็เป็นวัน ที่ธนาคารพาณิชย์โอนเข้าบัญชี ชีอสมตามระบบที่กรมบัญชีกลางตั้งระบบเอาไว้นะครับรายการที่หนึ่งอสมจะได้รับเงินโอน สิบห้ามีนาคมเป็นค่าป่วยการอสม หนึ่งพัน บาทเป็นค่าป่วยการของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ทีนี้ใครที่ได้รับค่าป่วยการ ในวันที่สิบห้ามีนาคม หนึ่งพัน บาทไปแล้ว กรมบัญชีกลางก็ใช้ข้อมูลชุดเดียวกันนี้ครับ เบิกจ่ายโอน เข้าบัญชีอสมอีกห้าร้อยบาท ในวันที่สิบแปดมีนาคมนี้เป็น เป็นค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นะครับห้าร้อยบาทเพราะฉะนั้นเดือนนี้อสมก็ยังได้รับเงินสองรายการเหมือนทุกเดือนที่ผ่านมาก็คือเป็นค่า ค่าป่วยการอสมเดือนกุมภาพันธ์ โอนวันที่สิบห้ามีนาคม หนึ่งพัน บาทครับ และค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้าร้อยบาทโอนวันที่สิบแปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ ก็เป็นที่สังเกตว่าถ้าหากว่าอสมรายใดได้รับเงินค่าป่วยการ หนึ่งพัน ก็จะได้รับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดด้วย แต่ถ้าไม่ได้รับค่าป่วยการก็ไม่ได้รับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดด้วยนะครับขึ้นอยู่กับการกดของเจ้าหน้าที่ว่าท่านส่งรายงานไหมทำงานไหมนะครับว่ากันไปสรุปแล้วกรมบัญชีกลางก็จะเตรียมการและจ่ายตามที่มีการกดเงินให้ไปตั้งแต่ระดับรากหญ้าหน่วยงานที่อสมทำงานอยู่กับหน่วยบริการสาธารณสุขนั้นๆครับ เดือนนี้มีสองรายการนะครับสิบห้ามีนา หนึ่งพัน บาทนะครับค่าบริการ แล้วก็สิบแปด มีนา ห้าร้อยบาทค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ครับ สวัสดีครับ